สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวของพรพรรณเกิดปราดมือเซตอันดับหนึ่งของทีมชาติไทยของเราในขณะนี้มาฝากกันค่ะ โดยพรพรรณนะคะทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลเกาหลีใต้อ้าปากค้างเลยทีเดียวนะคะ ถึงขนาดขอร้องให้เปิดโรงเรียนสอนเซตกันเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ ควันหลงหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในรอบที่สองนะคะ ซึ่งทีม ไอ บี เค Antos นะคะ ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเนี่ย เอาชนะ High Pass ต้นสังกัดของโมเมธนชาสุขสดไปแบบสุดมันเลยค่ะ สามต่อศูนย์ เซต โดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ค่ะและ เอ็ม วี พี นะคะของเกมนี้ก็ตกเป็นของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั่นเองค่ะ ที่สามารถเซตหลอกบล็อกของทีม High Pass ได้หลายลูกเลยค่ะ แถมมีแต้มที่ได้จากการทำบอลสองอีกด้วยนะคะ ก็คือเป็นแต้มจังหวะที่พรพรรณเนี่ยเล่นบอลสองแล้วก็ได้แต้มด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเรียกเสียงชื่นชมจากผู้บรรยายได้เยอะเลยนะคะ และแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลย บางคนถึงขนาดนะคะ บอกให้พรพรรณเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนเซตเลย ถึงขนาดบอกว่าให้เปิดโรงเรียนสอนเซตนะคะ อยู่ที่เกาหลีใต้ไปเลยค่ะ และนี่ก็คือความเห็นของแฟนๆบางส่วนนะคะ เป็นแฟนๆชาวเกาหลีใต้นะคะ ที่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันค่ะ คนแรกนะคะเขาบอกว่าพรพรรณเล่นสนุกจริงๆ ไม่ต้องไปไหน อยู่เล่นในโคโววีลีกเกาหลีใต้ต่อไปนะ คนที่สองนะคะก็มาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ค่ะ ฉันรู้สึกเหมือนได้เปิดโลกใหม่ เมื่อได้เห็นพรพรรณเซต และความคิดเห็นถัดมานะคะบอกว่าฉันรู้สึกขาดแคลนเซตเตอร์ เมื่อฉันได้ดูพรพรรณเล่น ก็ต้องบอกว่าแฟนคลับคนนี้นะคะ เขาเป็นแฟนคลับของทีม Paper Bank นะคะ เขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นอย่างนี้แหละค่ะ ส่วนคนถัดไปนะคะ ก็มาบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้เห็นเกมยกลูกบอลมาครองทั้งเกม เธอหลอกบล็อกของ High Pass ได้โดยสิ้นเชิง มันสมบูรณ์แบบมาก ฉันรู้สึกสบายทั้งกายและใจ และตั้งตารอที่จะดูเกม ไอ บี เค มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนความคิดเห็นถัดมานะคะ บอกว่าพรพรรณเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนเซตที่เกาหลีเถอะ และความคิดเห็นถัดมานะคะ บอกว่าพรพรรณมาร่วมทีมเราได้ยังไง เธอเป็นคนล้ำค่าขนาดนี้ และความคิดเห็นถัดมานะคะ บอกว่าฉันคิดว่าผู้เล่นในทีมเริ่มคุ้นเคยกับพรพรรณแล้ว ฉันรู้สึกทึ่งมาก เมื่อเห็นคุณหลอกบล็อกของคู่ต่อสู้ในวันนี้ มันเจ๋งมากจริงๆ และความคิดเห็นถัดมานะคะ บอกว่าวันนี้พรพรรณเล่นได้ดีมาก เขาเป็นมือเซตที่เก่งที่สุด นี่นะคะ คนนี้ก็มาอวยยศพรพรรณแบบเต็มที่เลยค่ะ และคอมเมนต์ถัดมานะคะ บอกว่าถ้าจบลีกพรพรรณอย่าเพิ่งไปไหน ช่วยมาเปิดโรงเรียนสอนเซตเตอร์หน่อยนะครับ โอ้โห นี่สองความคิดเห็นแล้วนะคะ ที่อยากให้พรพรรณเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนเซตในเกาหลีใต้นะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดมานะคะ บอกว่า เพิ่งชินกับสไตล์การเล่นของพรพรรณ รู้สึกเหมือนดูทีมชาติไทยเลย นี่ และคอมเมนต์ถัดมานะคะก็ได้มาบอกว่า ฉันมักจะมองและสงสัยว่าเธอเจ๋งจริงหรือเปล่า แต่เกมนี้ทำให้ฉันเห็นว่าพรพรรณนั้นน่าทึ่งจริงๆ และคอมเมนต์ต่อไปนี้นะคะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่นำมาฝากในคลิปนี้นะคะ เขาบอกว่าพรพรรณคุณมีตาที่ด้านหลังและด้านข้างศีรษะหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์แบบแซวเล่นๆนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าแฟนๆวอลเลย์บอลในเกาหลีใต้เนี่ยชื่นชมพรพรรณกันมากๆเลยนะคะ ถึงขนาดแซวให้พรพรรณเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนเซตในเกาหลีใต้เลยทีเดียว เรียกได้ว่าหลังจากที่เกมแรกๆนะคะ ที่เพื่อนในทีมเนี่ยยังไม่สามารถปรับตัวกับพรพรรณได้ แต่พอเกมหลังๆเพื่อนในทีมสามารถปรับตัวได้แล้วเนี่ย ไอ บี เค ก็สามารถเอาชนะได้แบบ สามต่อศูนย์ เซตไปเลยนะคะ แสดงว่ามือเซตเนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะคะสำหรับการเล่นลีกในเกาหลีใต้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าไงบ้างสำหรับข่าวนี้นะคะที่ทางแฟนคลับวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้นะคะเขาชื่นชมพรพรรณกันขนาดนี้ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และสำหรับโปรแกรมถัดไปนะคะ ทีม ไอ บี เค Antos นะคะ มีคิวพบกับทีม Hyundai Hillstate ค่ะ ทีมของน้องมดวิภาวีสีทองนั่นเอง ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะ ส่วน High Pass นะคะ มีคิวพบกับควางจูเปเปอร์แบงค์ค่ะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเหมือนกันค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมให้กำลังใจสาวๆ นักตบทีมชาติไทยของเราที่ไปเล่นในลีกที่เกาหลีใต้กันด้วยนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ